วันนี้มารีวิวตาม ตามที่เคยสัญญากับนานาไว้ นานแล้วครับไม่ได้มารีวิวสักทีก็วันนี้เลิก ได้เลิกมาเที่ยวเกาะก็ได้เข้าฝั่งก็มี จังหวะเหมาะที่จะมารีวิวให้ชมครับ จะพาไปชมเรือครับวันนี้เราเอามาเรือยาง สองลำ ก็จะมีขนาด สองเมตรแปดสิบ ลำนี้เป็นขนาดสองเมตรแปดสิบ เป็นท้องอลูมิเนียมครับ เป็นท้องอลูมิเนียม เกาะเครื่อง วันนี้เครื่องที่เกาะมาก็เป็น โตฮัสุ โตฮัสุ เก้าจุดแปด แรงครับ
กาแฟมีเบิร์ดนะ
เกาะโตฮัสุ เก้าจุดแปด เก้าจุดแปด แรง อีกลำหนึ่งก็จะ เป็นเรือยางขนาด
อ้าวไปไหนแล้ววะกาแฟ
สามจุดศูนย์ อันนี้ก็เกาะเครื่องเมอร์คิวเมอร์คิวรี่ สิบห้าแรงครับตัวนี้
น้ำมันตาเต่าครับ
พอแรงเยอะๆแรงเยอะๆฮะ
แต่เรือไม่มีนะ แต่มันไม่ออกนะ
ดึงไอ้ตรงนั้นแน่ดึงไอ้ตรงจุกอะ ดึงไอ้ตรงจุกขึ้นแล้วพอก็บิดไปเยอะๆเลยพอบิดเยอะๆน้ำมันจะเด้นออกแล้วพอค่อยปิด
ตรงไหนอะ
นั่นแหละดึงขึ้น เห็นป่ะมีที่ประตูน้ำเยอะดึงขึ้นแล้วก็บิดเครื่องเยอะๆเลย เออเล็งไปให้มันลอย ความแตกต่างระหว่างท้องอลู ท้องอลูมิเนียม ของลำนี้กับ พื้นอลูมิเนียมแบบถอดชิ้นได้ เวลาขับเวลาเร่งเครื่องรู้สึกว่า ท้องอลูมิเนียมจะขึ้นน้ำง่ายกว่า
ให้มันแซงลงไปเลย ถ่ายไว้ก่อน
ความสะดวกสบายของเรือยางก็สามารถเข้าที่ น้ำตื้นๆได้ครับ อันนี้น้ำประมาณสัก ไม่ถึงเมตรดีก็สามารถเข้าได้แล้วแต่ว่าเราต้อง ระวังเรื่องใบพัดที่จะโดนกับก้อนหิน
เขาฝั่งนี้
ขอบคุณ
กี่ลำหนึ่งสองสามสี่ห้าลำ
ทุกท่านครับที่ติดตามรับชม ฝาก
มองเหรอ
กดไลค์
ตัว
กดแชร์ให้ เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ